久しぶりの僕のそうเปล่งแสงในวันนี้ประกายว่าวับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
<coughs> เมื่อวันก่อนที่ได้ออกไปข้างนอกก็แอบมีแอบไปเดินห้างมา แล้วก็แบบเออ เริ่มแบบอุ๊ยเห็นเสื้อที่แบบดูน่าจะใส่อุ่นใส่ไปเกาหลีก็มีแบบว่าไปช็อปช็อปมาบ้างเล็กน้อยค่ะ ใช่ เห็นว่ามันเป็นช่วงหนาวมากเลยใช่ไหมคะ เป็นเกาหลีครั้งแรกเลย ก็แอบตื่นเต้นอยู่ว่าอุ๊ยจะเป็นยังไงบ้าง อยู่เชียงใหม่เปล่าตอนนี้ ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าเริ่มเริ่มอยู่ในกระบวนการทำงานของ จี อี แล้วของหมายถึงว่าของเพลงซิงเกิลของ จี อี แล้ว ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีเริ่มมีแบบทำหลายอย่างแหละ เริ่มแบบเรียนร้องเพลง เริ่มจะมีอัดเสียงอัดอะไรแหละ <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือตอนนี้หน้าม้ายาวมากค่ะ เพลง จี อี เนื้อเพลงชอบไหม เนื้อเพลงเหรอคะ อืม ดีค่ะ ใช่ ติดหูรู้สึกว่าติดหูแล้วก็แบบมันติดหู ใช่ อืม ได้รับท่ามาเลยยัง ท่าเต้นยังเลยค่ะ กำลังตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน อยากจะเห็นท่าเต้นไวๆ จะได้รีบซ้อมไว้แต่เนิ่น <laughs> งานวันเด็กมามิงไปไหม มามิงร่วมงานวันเด็กค่ะทุกคน น่าจะขออภัยยังไม่ได้แชร์ใช่ไหมคะ แต่ว่ามามิงร่วมนะคะ มามิงร่วมมีชื่อ ไม่เด็กไปได้ไหม ไปได้ค่ะ มันก็ มันก็เป็นงานที่แบบไม่รู้เหมือนกันไปได้หมดทุกคนแหละ เหมือนเป็นงานแบบแสดงโรงเรียนแล้วผู้ปกครองไปมากกว่านะ เอา เอาดีๆ จากที่เห็นมาว่าต้องทำอะไรบ้างอะ <laughs> ใช่ อารมณ์แบบไปนั่งเชียร์ลูกจริง เอา เอาดีๆก็งงเหมือนกันนะว่าแบบ เอ้ย <laughs> ซี จี เอ็ม จัดงานวันเด็กด้วยเหรอ คือปกติอะ คือปกติอะ อย่างงานวันเด็กใช่ปะ เขาก็จะมีแบบว่า เออ ที่ไหนที่เขาจัดงานเขาก็แบบจะมีให้ ซี จี เอ็ม ไปร่วมแสดงอะไรอย่างงี้ ใช่ แต่ว่าครั้งนี้คือเหมือนเป็นงานของที่ ซี จี เอ็ม จัดขึ้นมาเองเลยปะ ใช่ปะทุกคน ก็แอบแบบ เฮ้ย ทุกสถาน เอ่อ ทุกเทศกาล สปอย เอ็ม วี บาฮวมหน่อยได้ไหม คือมันยัง มันยังไม่ออกมาเลยค่ะ <laughs> หมายถึง ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงว่าแบบ อ่า ได้มีการไปถ่ายมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ามันอยู่ที่การ edit ด้วย การตัด ตัดออกมาว่าจะเป็นยังไง ก็เอาดีๆ คือแอบ แอบแบบว่าหวั่นอยู่นะ แอบ แอบหวั่นอยู่ เพราะว่าคือครั้งเนี้ย อ่ะ มาไลฟ์ทีไรก็จะมีเรื่องเมาตลอด งงมากค่ะทุกคน <laughs> ก็คือเจ้าของเพลงยังไม่ได้ดูใช่ค่ะยังไม่ได้ดูแล้วยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงด้วยก็คือการถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้ค่อนข้างปุบปับทุกคนคือเอาจริงๆก็เพิ่งเพิ่งทราบแบบว่าค่อนข้างกระชั้นชิดอยู่กับทุกอย่างกับการทำงานที่แบบว่าต้องแบบอ้าวอ๋อเดี๋ยวต้องถ่ายแล้วเหรออะไรอย่างงี้เพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวเยอะเออใช่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยคือไม่รู้มันจะออกเป็นยังไงจะแบบจะดีไหมอะไรอย่างงี้แต่ก็ภาวนาจะพยายามทำให้ให้ให้แบบให้ตัวเองแฮปปี้ที่สุดใช่ใช่รอลุ้นไปด้วยกันก็ไม่เป็นไรทุกคน มันมีรู้สึกว่าพอมันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับงานแบบครีเอทีฟหรือว่าเป็นพวกอะไรแบบนี้รู้สึกว่าตัวเองจะมีตัวเองจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีความใช้คำว่าอะไรอ่ะจะมีความแบบว่าจะมีอาจจะมี set standard ของตัวเองไว้นิดนึงอะไรประมาณนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้ก็จะค่อนข้างรู้สึกว่าคือมันไม่มันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือค่อนข้างจะนั่นแหละ เข้มงวดกับตัวเองถ้าสมมติว่าเป็นพวกเรื่องแบบออกแบบหรือว่างานครีเอทีฟงานอะไรเงี้ยใช่อย่างพวกแบบแบบเวลาวาดการ์ดต่างๆอะไรอย่างงี้ด้วยจะรู้สึกว่าคือจะวาดจนกว่าตัวเองจะรู้สึกพอใจอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นค่ะเพราะอยากให้มันแบบออกมาได้แบบได้แบบดีในในแบบที่ตัวเองแบบ รู้สึกชอบที่สุดอะไรอย่างงี้ ยาใช่ค่อนข้างจะอ่ามีความเอาใจใส่อ่าจริงจังอ่า <laughs> มีจินตนาการไว้วางแผนในหัวอยู่แล้วถูกต้องค่ะอะไรประมาณนั้นเลยมีมาตรฐานของตัวเองยา <laughs> เธอวาง storyline เองเลยไหมคือเอาจริงๆนะ <laughs> คือครั้งเนี้ยพูดแบบตรงๆเลยคือฮะ อย่างนี้เลยมันแบบเอ้า <laughs> อย่างนี้เลย <laughs> คือทำแบบยังไม่ทันได้มีเวลา คิดเท่าไหร่ก็เลย <coughs> ก็เลยครั้งเนี้ยคือให้ทางทีมช่วยเพราะอย่างครั้งที่แล้วคือเราทำเองหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบถ่ายหรือว่าคิดอะไรอ๋อไม่ไม่ทุกอย่างขนาดนั้นหมายถึงว่าเกรดสีภาพหรือว่าตัดต่อก็ให้ทางทีมเขาช่วยแต่ว่าแบบคิดอะไรต่างๆถ่ายอะไรเงี้ยครั้งที่แล้วก็จะแบบส่วนมากจะทำเองมากกว่าแต่ว่าครั้งเนี้ยคือด้วยความที่แบบอ่าเวลาค่อนข้างค่อนข้างกระชั้นชิดจำกัดก็เลยแบบยังไม่ทันได้แบบอะไรแต่ว่าเขาก็แบบมีออกแบบวางมาให้ว่าอย่างนี้ไหมอย่างงี้งี้ไหมอะไรเงี้ยก็ยังไม่ทันได้แบบตกตะกอนความคิดเท่าไหร่ก็ต้องแบบเอ้ยก็ต้องต้องตกลงเอาแล้วไม่งั้นมันจะไม่ทันอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็มีส่วนที่แบบมีส่วนที่แบบไปถ่ายเองมาด้วยใช่ก็คิดว่าเดี๋ยวผสมกันก็น่าจะโอเค อะไรวันนี้ แต่ว่ามันมันจะออกมาดีแหละ เพราะว่าทุกคนเขาก็ทุกคนก็ตั้งใจพี่ๆทีมเขาก็ตั้งใจทำอยากให้ออกมาดีแหละ ใช่ เจตนาทุกคนก็คือทุกคนเจตนาดีหมด อืม ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วมันจะออกมาเป็นยังไง มันเป็นตื่นเต้นที่แบบที่ค่อนข้างแบบว่ากลัวด้วยอ่ะ ใช่ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกอย่างมันจะโอเค ใช่ไหมทุกคน <laughs> เห็นว่า footage เยอะคือส่วนของมามิเองที่ถ่ายด้วยปะ ใช่ค่ะ ของที่ถ่ายเองด้วย แล้วก็ที่ไปถ่ายกับทีมมาด้วยอะไรอย่างนี้ นั่นแหละค่ะทุกคน เป็นการ spoil หรือเปล่า ก็ spoil อยู่ เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เป็นการรับฟังละกันทุกคน ใช่ ถ่ายเก็บจากหลาย ๆ ที่เลยไหม ก็หลายอยู่จ้ะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้หลายขนาดนั้น พูดถึงก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวต้องไปอัพ drive ให้เขาก่อน ฟุตจากตัวเอง เมม ซี เจ ไม่สบายกันเยอะเลยช่วงนี้ ใช่ค่ะ ช่วงนี้คนไม่สบายเยอะเลย วันนี้ก็เจอแชมพู แชมพูก็คือบอกว่าหนูแบบหนูไม่สบายมาตั้งแต่แบบปีที่แล้วแบบปลายปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ยังแบบไม่สบายอยู่เลยอะไรอย่างงี้ แบบแผ่นปิดแผ่นแปะเจลด้วยอะไรเงี้ย แบบนี่ก็เพิ่งหายโควิดอะไรอย่างงี้ ใช่ ก็ช่วงนี้น่าจะคนไม่สบายกันเยอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.